สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมความรู้เรื่องยานยนต์ที่ครบเครื่องที่สุดในไทย หากคุณรักมอเตอร์ไซค์รักรถยนต์ และชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์ยอดนิยมของ Honda ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Honda CB Shine SP ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้งานที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์แบบเน้นใช้งานในชีวิตประจำวัน ประหยัดน้ำมันทนทานและมีดีไซน์ที่ทันสมัย Honda CB Shine SP สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมการอัปเกรดที่น่าสนใจทั้งด้านเครื่องยนต์ สมรรถนะการออกแบบและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น จุดเด่นแรกที่เราจะพูดถึงคือเครื่องยนต์ของ CB Shine SP สองพันยี่สิบห้า ที่ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ Honda พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในทุกสภาพอากาศ พร้อมทั้งประหยัดน้ำมันในระดับที่น่าทึ่ง โดยค่าเฉลี่ยที่ผู้ใช้งานรายงานไว้คืออยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเหมาะมากสำหรับการขับขี่ในเมืองใหญ่หรือใช้งานระยะทางไกลในแต่ละวัน สิ่งที่พัฒนาเพิ่มขึ้นในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือการตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น มีการปรับจูน อี ซี ยู ใหม่ให้รองรับกับมาตรฐานมลพิษระดับ บี เอส หก เฟส สอง ซึ่งเทียบเท่ากับยูโร ห้า ของยุโรปส่งผลให้ CB Shine SP สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ทั้งสะอาด ประหยัดและทรงพลังในขณะเดียวกัน อีกทั้งยังมาพร้อมกับระบบสตาร์ทมือ และระบบ Idling Stop System ที่ช่วยให้เครื่องยนต์ดับอัตโนมัติเมื่อต้องหยุดนิ่งในช่วงเวลานานๆ และกลับมาสตาร์ทอีกครั้งเมื่อบิดคันเร่ง ระบบเกียร์ของ CB Shine SP ยังคงเป็นแบบ ห้า สปีด ซึ่งแตกต่างจากกลุ่ม CB Shine ธรรมดาที่มีเพียง สี่ สปีดเท่านั้น ทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล ไม่สะดุดในช่วงเร่งแซงหรือการขับทางไกล ตัวคลัตช์เป็นแบบมัลติเพลทเปียกที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายไม่แข็งหรือเหนื่อยมือแม้ต้องขี่นานๆ ในส่วนของดีไซน์ Honda CB Shine SP สองพันยี่สิบห้า มาในรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะด้านหน้าที่ใช้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ดี อาร์ แอล ที่ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางวันและกลางคืน เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ ที่แสดงข้อมูลต่างๆได้อย่างชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางทริประยะรวมและมีระบบแจ้งเตือนบำรุงรักษารถ ระบบช่วงล่างของ CB Shine SP สองพันยี่สิบห้า ใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังแบบคู่ปรับระดับได้ซึ่งทำให้การขับขี่บนถนนที่ขรุขระนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนก่อนล้อเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วที่ให้ความมั่นคงเวลาขี่ด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกพร้อม ซี บี เอส Combi Brake System ที่ช่วยให้การเบรกมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น ส่วนเบรกหลังเป็นแบบดรัมที่เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ Honda ยังใส่ใจในเรื่องของความสะดวกสบายในการขับขี่ โดยเบาะนั่งของ CB Shine SP สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบใหม่ให้ยาวขึ้นนั่งสบายทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนท้าย แฮนด์บังคับก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่เมื่อยล้าหลังจากการขับขี่นานๆถังน้ำมันจุได้ สิบจุดห้า ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานระยะไกลโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆ ในด้านสีสัน Honda CB Shine SP สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลากหลายสีได้แก่สีแดงเมทัลลิก สีดำ สีเทา สีฟ้า และสีทอง โดยแต่ละสีก็มีการตกแต่งลวดลายใหม่ที่ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นสะดุดตามากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์ที่มีสไตล์และไม่เหมือนใคร สำหรับราคาของ Honda CB Shine SP สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยยังไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่หากอ้างอิงจากราคาในประเทศอินเดีย รุ่นนี้มีราคาเริ่มต้นประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน รูปี หรือประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทไทย โดยคาดว่าหากนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง ห้าหมื่นสองพัน บาทขึ้นอยู่กับอัตราภาษีและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และคุณภาพที่ได้รับ ด้วยความครบเครื่องทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ความประหยัดความทนทานและดีไซน์ที่ทันสมัยทำให้ Honda CB Shine SP สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างมากสำหรับผู้ที่มองหารถมอเตอร์ไซค์ใช้งานประจำวัน ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการทั้งในเมืองและนอกเมือง ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานวัยเรียน หรือผู้ที่เริ่มต้นใช้รถจักรยานยนต์คันแรกก็สามารถเข้าถึงได้ง่าย และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของ Honda CB Shine SP สองพันยี่สิบห้า ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจรถรุ่นนี้ หรือมีประสบการณ์ใช้งาน สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือแชร์ความคิดเห็นกันได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Auto Paradise เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับโลกของยานยนต์อย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชั่นเต็ม ห้าพัน คำจริงแบบละเอียดสุดๆ ผมสามารถเขียนต่อให้ได้นะครับบอกได้เลย